สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะ ว่าในตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอพลังงานคนที่ชมคลิปนี้ค่ะ ในตอนนี้คนที่คุณกำลังนึกถึง เขากำลังรู้สึกอย่างไร เรามาเปิดไพ่ใบกลางดูกันนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ ไพ่ใบแรก The World ค่ะ ไพ่ทั้งสองใบที่เราเปิดออกมานะคะ ที่เราเห็นกันเป็นไพ่ของ The World โลก โลกออนไลน์ได้นะ การสื่อสารออนไลน์ รักทางไกล long distance ไพ่สองใบนี้ที่เราเปิดออกมานะคะ ชัดเจนเลยเนาะ การสื่อสารโซเชียลมีเดีย คุณอาจจะพบเจอกันทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ อาจจะยังไม่เคยได้พบได้เจอกัน อยู่ห่างไกลกัน มาดูกันค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้และเวลานี้ ไพ่ใบแรก เจ็ดเหรียญ เขากำลังเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ค่ะ ในตอนนี้กำลังมองดูพินิจพิจารณาเล็งแลนะ ไพ่ใบต่อไป Chariot ไพ่ของชาวกรกฎ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ แปดดาบ สถานการณ์ตัวเขาไม่ค่อยจะดีนักนะคะ อาจจะต้องรอ ยังเดินทางมาไม่ได้ มีสถานการณ์ที่ถูกปิดกั้น ถูกบล็อก ถูกปิดกั้น สิบดาบ ดาบเล่มสุดท้ายไม่มีเจ็บกว่านี้อีกแล้ว ไม่มีดาบเล่มที่สิบเอ็ด สิ้นสุดความเจ็บปวด ไพ่ตำแหน่งนี้คือไพ่พื้นฐานอดีตของชีวิตคนคนนี้มีปม เป็นคนที่มีอดีตฝังใจ อาจจะเคยพบเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายมาก่อน ไม่ว่าจะเป็น ทรมาในวัยเด็ก หรือสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม เขาอาจจะเคยอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือว่ามีอดีตที่เจ็บช้ำนะคะ ความเจ็บปวดอกหักเสียใจ การถูกทรยศหักหลังต่างๆ King of Cup ค่ะ คนคนนี้แล้วมีพื้นฐานนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะ เขาเป็นคนที่มีความน่ารักอยู่ในตัวนะคะ King of Cup เป็น King ที่มีความเมตตากรุณา เป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ ในตอนนี้สถานการณ์ต่อไป เจ็ดไม้เท้าค่ะ ความพยายาม เขากำลังพยายามทำบางอย่าง เป็นการพยายามที่เขาจะต้องรอดูผล ไม่ใช่พยายามแล้วได้มาในทันที จะต้องพยายาม พยายามต่อไป ทำต่อไป Queen of Swords ค่ะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของปัญหาและอุปสรรคนะ พลังงาน feminine นะคะ คุณในตอนนี้อยู่ในเขตของตัวเอง คุณปกป้อง ป้องกันพื้นที่ของตัวเอง คุณอาจจะมีการปิดกั้น มีการบล็อกเขาไป ทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะ แต่จากหน้าไพ่ที่เราเปิดออกมาทีแรกเลยนะคะ ไพ่ที่เราขยายออกมาในตอนแรก เป็นไพ่ของการสื่อสาร คุณอาจจะบล็อกกันในช่องทางหนึ่ง แต่ก็มีช่องทางหนึ่งที่ได้ติดต่อกันได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันในโลกออนไลน์ แต่ว่ามีช่องทางให้สื่อสารหรือติดต่อกันได้ก็ได้ เพราะมีเรื่องของการบล็อกด้วย แล้วก็พลังงานของฝ่ายหญิงตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนจะเข้มงวด แล้วก็ ยกดาบปกป้องตัวเองไว้เลย ในขณะที่พลังงานคนรักของคุณนั้นน่ะ King of Cup เนี่ย เขารักคุณนะคะ คนคนนี้รักคุณหมดทั้งใจเลย High Priestess ค่ะ พลังงานของราชินีพระจันทร์ สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องในตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์กัน อาจจะไม่รู้ว่าคบกันแบบไหน หรือยังไม่มีสถานะอะไรเลยนะ ไพ่ออกมาสองใบนะคะ ไพ่อยู่ในตำแหน่งนี้คือการตัดสินใจค่ะ ในตอนนี้คนรักของคุณกำลังตัดสินใจ และไพ่บทสรุปคือ Queen of Pentacles คุณเป็น The One คุณเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา คนคนนี้มีความรักให้กับคุณ แล้วก็ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณนะ นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณคาดเดายากมากๆ คุณอาจจะมีสองบุคลิกในตัวเอง พลังงาน masculine เนี่ย เป็นพลังงานที่รักคุณเลยแหละ รักคุณหมดทั้งใจเลย แต่พลังงานของ feminine ในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับจะอยากที่จะมีพื้นที่ของตัวเอง ต้องการ space นะคะ มีขอบเขตของตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่มีการตื่นรู้ด้วยนะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีสัมผัสนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เหมือนกับ คุณจะ บอกตัวเองว่าถ้า คนคนนี้ไม่ทำอะไรให้ชัดเจน คุณอาจจะต้อง ทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องพลังงานของคุณ นะ นี่คือการตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตน ตอนนี้พลังงานเฟมินีนไม่อ่อนโยนนะคะ นะ เป็นพลังงานของคนที่ใครเข้ามาไม่ดีเนี่ย พร้อมจะฟาดฟันเลย คุณอาจจะต้อง มีความอ่อนโยนลงบ้างนะ อาจจะไม่ใช่กับความสัมพันธ์ แต่ก็อ่อนโยนกับตัวเองด้วยนะคะ นะ เพราะคนคนนี้เขารักคุณนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้เนี่ย เขารักคุณ แต่อาจจะเป็นเพราะปมในอดีตบางอย่างที่ทำให้เขายังต้องรักษาพลังงานตัวเองไว้นะคะ นี่คือการพยายามแล้วก็เกี่ยวข้องกับการปกป้องขอบเขตของตัวเองได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าไพ่แต่ละใบอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะ เจ็ดเหรียญค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ เด็กถือดาบการตามส่อง ตอนนี้เขาไม่กล้าทำอะไรมากค่ะ ทำได้เพียงส่องคุณ ส่องดูคุณว่าคุณทำอะไร คุณโพสอะไร สิบเหรียญ โอ้ คนคนนี้รักคุณจริงๆนะ รักคุณหมดทั้งใจเลยนะคะ อยากเป็นครอบครัวกับคุณ อยากที่จะมีชีวิตที่มั่นคงกับคุณค่ะ แต่เป็นเพราะว่าพลังงานของ Feminine ในตอนนี้เนี่ย มีความแปรปรวนด้วย High Priestess เนี่ย เป็นพลังงานที่ลึกลับนะคะ มีเสน่ห์ด้วย ลึกลับด้วย คาดเดาได้ยากนะ The Chariot อยากบอกอะไรค่ะ ในตอนนี้พลังงานไพ่ออกมาจะมีราศีกรกฎนะ ราศีหนึ่งนะคะ ราศีเดียว Chariot อยากบอกอะไรเรา มา สามดาบค่ะ ในตอนนี้เป็นพลังงานของความรู้สึกที่อกหักเสียใจนะ มีความรู้สึกเศร้าใจเสียใจ Knight of Wands การ take action คนคนนี้อยากมาหาคุณจริงๆ แล้วนี่ไงพลังงานเป็นคู่กันออกมา คุณกับเขาเป็นคู่กัน คุณและเขาอะค่ะ มีดวงชะตาที่จะต้องเจ็บปวดเสียใจหรือมีบางเรื่องบางราวที่จะต้องผ่านไปให้ได้ก่อนบททดสอบของจักรวาลต่างๆนะคะ แต่ละคู่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ไพ่ The High Priestess สำหรับนี้นะ บอกได้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วอยู่ในตำแหน่งของสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องนะ คุณอาจจะตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเขาอาจจะมีสิ่งที่ต้องเลือกนะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนได้นะ High Priestess และสามดาบเนี่ย สิ่งที่ซ่อนเร้นนะคะ นอกเหนือจากคนที่มีเซนส์มีสัมผัสด้วยเบื้องลึกของไพ่ใบนี้ แล้วมีสามดาบน่ะนะคะ และการตัดสินใจ นั่นแปลว่าตัวเขานะคะ อาจจะไม่ได้มีเพียงคุณนะคะ มีทั้งราชินีดาบและราชินีเหรียญ แต่คนที่เป็นคู่กันสุดท้ายก็ไม่แคล้วค่ะ ก็จะได้ครองคู่กัน คุณลองสังเกตสถานการณ์ของคุณนะ ว่าระหว่างที่คุณได้รู้จักกับคนคนนี้ได้คบหากันเนี่ย ชีวิตทางด้านการเงินคุณเป็นเช่นไร เพราะพลังงานไพ่คลิปนี้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่มีความเชื่อมโยงทางดวงชะตาเกิดด้วยนะคะ เพราะหากต้องเลือกระหว่างราชินีดาบคนที่มีความมุ่งมั่นนะ กับคนที่เป็นคู่กันจริงๆ แล้วมีสถานการณ์การเงินที่ดีขึ้น บางคนนะคะดวงชะตาเกิด ดาวปัตตนิ เชื่อมโยงกับดาวสุภะหรือลาภะนะคะ คุณจะต้องไปดู birth chart ของคุณนะ เพราะว่าพลังงานนี้เนี่ย คุณกับคู่รักของคุณหากได้รู้จักกันแม้กระทั่งยังไม่ได้ลงเอยก็แล้วแต่ แต่สถานการณ์การเงินหรือชีวิตโดยรวมของคุณนั้นจะมั่นคงขึ้น เพียงแค่ได้มีกันและกันอยู่ในชีวิตต่อให้จะยังไม่ได้ครองคู่กันก็เถอะนะคะ จะเป็นพลังงานของความมั่นคง ชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาหลังไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย แต่ว่าสถานการณ์ของคุณน่ะ ชีวิตคุณจะดีขึ้น นี่คือเป็นพลังงานของคู่แท้ คู่อุปถัมภ์ คู่ที่มีความมั่นคง แต่งงานกันอยู่ด้วยกัน ชีวิตจะมีความอุดมสมบูรณ์ abundant ค่ะ หลักๆเลยเนี่ยไพ่ทาโร่สามารถอ่านอิงกับ birth chart ได้นะ ถึงคนคนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจเลือก หรือถ้าหากคุณเข้าไปเป็นความสัมพันธ์ในเชิงซ้อน แล้วคุณเป็นคู่แท้ ต่อให้จะมาทีหลังแต่คุณอยู่กับเขารู้จักกับเขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนั้นดีขึ้นทุกๆด้าน สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรต้านทานได้ค่ะ ความรักไม่เกี่ยวกับก่อนหรือหลังนะ ความรักไม่ใช่เรื่องนั้น แต่ความรักอยู่ที่ชะตาของคุณ วาสนาของคุณทั้งคู่ผูกพันเชื่อมโยงกันมานานแค่ไหน บางครั้งคนมาก่อน อาจจะเป็นวิบากกรรมก็ได้ ให้ได้ชดใช้ให้ได้รับใช้ สุดท้ายแล้วพอตัวจริงเข้ามา จึงมีการตัดสินใจเลือกเนี่ยค่ะ สองดาบนะคะ เอ่อ ลีอาไม่ได้อ่านไพ่ support หรือ spoil ใครนะคะ ก็คืออ่านตามหน้าไพ่เลยเพราะว่าไพ่คนที่เป็นคู่กันเนี่ยออกมาเป็นใบสุดท้ายน่ะนะคะ ออกมาเป็นใบที่หลังใบหลังใบสุดท้ายเลยหลังสุดเลยนะคะนะคะ ก็เลยจะต้องอ่านไปในทิศทางนี้นะ แปดดาบอยากบอกอะไรค่ะ ไพ่แปดดาบ การถูกปิดกั้น และสามถ้วย พลังงานของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองหรือการเป็นเพื่อน คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันในสื่อโซเชียลมีเดียอยู่ในวงสังคมเดียวกันนะคะ เกี่ยวข้องกับการ reunion ด้วย นี่ไงมาแล้ว The World นะ รักทางไกลค่ะ long distance love สถานการณ์นี้เหมือนกับมีบางอย่างให้คุณต้องหยุดรอแล้วใช้ชีวิตโสดไป คุณใช้ชีวิตแบบโสดๆมาเรื่อยมานะคะ The Hermit ไพ่ของชาวกัน ในตอนนี้มีไพ่ของชาวกันออกมากับชาวกรกฎนะ คุณเป็นคนที่รักสันโดษค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวเป็น introvert นะ ไม่ใช่ว่าจักรวาลจะบีบบังคับคุณให้อยู่ในพื้นที่ของคุณหรอก แต่ด้วยพื้นชะตาของคุณ คุณก็เป็นคนที่รักสันโดษด้วย คุณไม่มีปัญหาเลยกับการที่จะต้องอยู่คนเดียว อยู่แบบ home alone นะคะ เพราะลักษณะนี้เนี่ยนะ คนทางไกล แล้วก็ The Hermit นะคะ The World และ Hermit เนี่ย คุณเป็นคนเก็บตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ เหมือนกับคุณรู้แหละ ว่าใครที่จะมาปลุกพลังงานของคุณได้ จะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง The World คือ everything เลย คนที่เป็นทุกอย่างของคุณน่ะนะคะ เหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่รักคนยาก ปิดใจ แต่พอได้เจอกับคนที่ใช่แล้ว มันง่ายมากเลยค่ะ ทุกอย่างง่ายมากๆ สิบดาบอยากบอกอะไรเรานะคะ สิบดาบ The Emperor ไพ่ใบนี้มากับ The World ด้วย คุณกำลังคบหากำลังดิวอยู่กับชาวต่างชาติ ไพ่ของชาวราศีเมษนะเนี่ยนะ The Emperor ค่ะ เขาเป็นคนที่มีความ หยิ่งยโสนะ ในตัวเองมีความมั่นใจนะคะ แต่คนคนนี้เวลารักใครแล้วเขาจะเป็น sugar daddy นะเนี่ยนะตะมุตะมินะคะ แต่ลักษณะภายนอกภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยค่ะ จะดูเหมือนกับคนที่ไม่เกรงกลัวใคร แล้วเขาก็ไม่เกรงกลัวจริงๆด้วยนะนะคะ แล้วพอพูดปุ๊บเสียงเสียงไซเรนมาเลย <laughs> นะคะ ขออภัยนะ โอเคค่ะ ไพ่ใบต่อไป The Lover ไพ่ของชาวมิถุน The Emperor และ The Lover คนคนนี้เนี่ยเวลารักใครเขาจะเป็นคนคลั่งรักนะคะ คุณรู้ไหม นะ The Emperor คนนี้เนี่ยเขาจะปกป้องคุณด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง อยู่ในองค์กรสูงๆ หรือทำงานอยู่ในระดับสูงๆ เป็นเจ้าคนนายคน มีลูกน้อง มีคนอยู่ใต้อำนาจ อาจจะมีลักษณะของคนที่ชอบควบคุม ชอบบงการด้วยนะ คนคนนี้นะคะ แปดถ้วย การ move on คุณรู้นี่ พลังงานนี้นะ คุณรู้ ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีแค่คุณ มันเป็นพลังงานของคนที่ อยากจะ move on ออกไป อืม เหมือนกับ รู้แหละว่าตัวเองอยู่ในจุดไหน ดูแล้วเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนจะหมดหวังนะคะ พลังงานนี้อ่ะ The Lover เนี่ย ความผูกพัน เป็น life partner กัน แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้ พร้อมที่จะอยู่ในจุดนี้ นะ คุณรู้ว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ คุณ แล้วคุณก็รู้สถานการณ์ของเขานะเนี่ย ถ้ามีไพ่การ move on แล้วออกมากับ The Lover เนี่ยนะคะ นั่นแปลว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในจุดที่ไม่คู่ควร คุณจึงเลือกที่จะเดินออกมา แต่ดูแล้วเขาจะไม่ปล่อยคุณนะคะ King of Cup เนี่ยนะ ดูซิว่าจะบอกอะไรเรานะคะ King of Cup อยากบอกอะไร ไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ คนที่ยังโสดนะคะ พลังงาน feminine นะ คุณยังไม่ได้อยู่ใน commitment ก็จริง ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันก็จริง แล้วคุณก็พร้อมที่จะเดินออกมาได้ทุกเมื่อเลย always ready เลยนะคะ to move on นะ แต่ในขณะนี้พลังงานตัวคุณก็มีความเฉิดฉายและเพียบพร้อม เก้าเหรียญขาดอีกเหรียญเดียวเท่านั้นที่มาเติมเต็มและนี่ไงคะ บอกแล้วว่าเขาไม่ยอมแน่นอน คนคนนี้น่ะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่ๆเลยนะคะ อัศวินดาบนะ การ take action และเด็กถือไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันค่ะ คนคนนี้ไม่ยอมปล่อยให้คุณไป ถึงจะมีบางช่วงเวลาที่เงียบๆนิ่งๆกันไปบ้าง เพราะคนคนนี้เขามีลักษณะเช่นนี้ เป็นลักษณะของคนที่ไม่รู้ การง้อนะคะ The Emperor เนี่ยเขาจะไม่ใช่คนที่ง้อใครหรอก แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยนะ เขาก็จะพยายามเข้าใจเอาอกเอาใจคุณนะคะ พลังงานนี้เหมือนกับ Feminine กำลังจะ move on หรือต้องการที่จะหันหลังออกมานะคะ เจ็ดไม้เท้าอยากบอกอะไรคะ ความพยายามนะ ในตอนนี้นะคะ โอ้ ลักษณะของความเหนื่อยล้า คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณแบกความสัมพันธ์นี้เอาไว้เองทั้งหมด คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อย คุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์นี้ The Star ไพ่ของชาวกุมลัคนาราศีกุมค่ะ แต่สุดท้ายก็เป็นพลังงานของการเยียวยารักษา คนคนนี้รู้วิธีที่จะพูดกับคุณ เขารู้วิธีที่จะทำให้คุณใจอ่อน คนคนนี้เป็นพลังงานของการเยียวยารักษานะคะ Hangman การรอคอย สถานการณ์ที่ถูกแขวนเอาไว้ ไม่รู้ว่าจะอย่างไรดี กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะ Queen of Swords ค่ะ อืม อาจจะมีในเรื่องของ นี่ไง Two of Cups คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ Two of Cups เนี่ยคือ Soul Connection คนที่มีความเชื่อมโยงกันระดับจิตวิญญาณและสามไม้เท้า เขารอคอยการตอบข้อความจากคุณ คุณบล็อกเขานะ แต่เขาพยายามส่งข้อความหาคุณนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ไม่เห็น คุณลองปลดบล็อกสิ แล้วคุณจะได้เห็นว่าเขาส่งอะไรมา คนคนนี้รอให้คุณตอบกลับข้อความเขาอยู่นะคะ ในตอนนี้นะ และ Justice มาแล้ว ไพ่ของชาวตุลนะเนี่ย ชาวตุลค่ะ มา ตอนนี้ตัวเขากำลังตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ หากคุณมีคำถามอะไรที่คุณสงสัย คุณสามารถถามเขาได้เลยนะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะตอบทุกอย่างเลยอะที่คาใจคุณนะคะเนี่ย เพราะสามไม้เท้าคือการรอคอย หรือการสื่อสาร รอคอยการติดต่อสื่อสารแล้ว Justice คือสิ่งที่ถูกต้อง เขาจะต้องบอกความจริงกับคุณอะเขามีคำสารภาพบางอย่างที่อยากบอกกับคุณค่ะ ถึงคุณจะไม่อยากคุยกับเขา คุณก็ลองดู ลองปลดบล็อกดูว่าเขาจะส่งอะไรมา มันอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่คุณต้องการทั้งหมด แต่มันคือความในใจของเขาที่อยากบอกกับคุณนะคะ คุณลองปลดบล็อกแล้วลองเข้าไปอ่านดูนะคะ คุณจะเห็นนั่นแหละ พลังงานนี้นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณได้ฟังคลิปนี้นะ The High Priestess อยากบอกอะไรค่ะ ในตอนนี้ เด็กถือเหรียญ การขอความรัก ดูสิคะ คนคนนี้นะ เขาอยากให้คุณรู้นะคะว่า คุณคือโชคชะตาของเขาอะ เขาไม่ได้รักคุณเล่นๆนะคะ ไม่ได้หยอกๆนะ ถึงตอนนี้คุณจะยังไม่ใช่ตัวจริงก็เถอะ ถึงตอนนี้คุณยังอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น แต่โชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอกันนะคะนะคะ คุณรู้ไหมว่าในตอนนี้หากคุณอะเลือกที่จะเดินหันหลังไปหรือ move on จากคนคนนี้ไปนะคะ เขามีภาวะของความเครียดเลยนะคะ ที่เขานิ่งเงียบไปไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะ แต่เพราะเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวต่างหากล่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะ เครียดกลุ้มใจคิดคิดมากเลยนะ สองดาบอยากบอกอะไรค่ะ มาดูซิว่าการตัดสินใจของเขาจะเป็นเช่นไร The Fool การเป็นอิสระนะคะ คนคนนี้นะ มีลักษณะของคนที่ไม่ชอบการควบคุมบงการ เขาใช้ชีวิตของเขามาอย่างดีนะ เราก็เป็นคนที่รู้ความต้องการของตัวเอง เป็นคนรักอิสระนะคะ บางครั้งก็อาจจะประมาทไปบ้าง แล้วนี่ไง เห็นไหมคะ คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน Queen of Cup แล้วก็ King of Cup เนี่ยเขารักคุณนะ คนคนนี้รักคุณค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ แต่ความสัมพันธ์นี้สุดท้ายจะได้ไปต่อแน่นอน เขาไม่ปล่อยคุณไปแน่ๆแหละ พลังงานนี้น่ะ คุณเป็นคนใจดีน่ารัก ถึงในตอนนี้จะยังไม่มีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจน แต่คุณกับเขามีพลังงานของการเป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่กันที่ชัดเจนเลยนะ Queen of Pentacles ค่ะ คนคนนี้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณ เขารับรู้ถึงความต้องการของคุณ ไม่ใช่ว่าเขาอยากให้เรื่องราวเป็นแบบนี้นะคะ และสี่เหรียญนี่ไงเห็นไหมล่ะ เขาหวงแหนคุณมากๆน่ะ หวงแหนคุณ หึงหวงคุณ และ The Tower ค่ะ จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย คืออะไร ห้าถ้วย ความรู้สึกผิด ความเสียใจ ถ้าในตอนนี้คุณกับเขามีการพังกันไป จบกันไป หรือมีเรื่องของการหึงหวง แล้วทำให้คุณกับเขานิ่งๆเงียบๆกันไป คุณรู้ไหมคะว่าคนคนนี้เนี่ย เขาทั้งนอนไม่หลับ ทั้งกินไม่ได้ เศร้าเสียใจ ห้าถ้วยเป็นไพ่ของ emotional นะคะ อารมณ์ล้วนๆเลยนะ เขาหวงแหนคุณ แล้วเขาก็รู้สึกผิดกับการกระทำ คนคนนี้ไม่โทษคุณเลยนะ ถ้าคุณจะหันหลังไปนะคะ เขารู้ว่ามันเป็นความผิดของเขานะ เจ็ดดาบเนี่ย การปิดบังการซ่อนเร้น พลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานของความรักแบบที่ไม่เปิดเผยนะคะ เหมือนเป็นความรักที่คุณก็พยายามจะหลีกเร้น ปลีกตัวออกมา แต่ว่าเขาก็ไม่ปล่อยคุณ แต่ก็คอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนก็ยังไม่ให้ แต่ความรู้สึกที่มีต่อกันนั้นลึกซึ้งมากๆเลยน่ะ Temperance ค่ะ ไพ่ของชาวธนู การปรับความเข้าใจ แล้วก็การปรับสมดุลด้วยนะคะ ไพ่ใต้ของใต้สำรับค่ะ สี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้าและ The Sun เนี่ย พลังงานนี้นะคะ มองว่ามีเกณฑ์นะคะเนี่ย Temperance เนี่ย ความหมายของไพ่แบบเจาะลึกๆเลยอะค่ะ คือการเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้เปลี่ยนธรรมดา คือเปลี่ยนพลิกเลย พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน พลิก พลิกจากหลังเท้าเป็นหน้ามือ แล้วออกมาขยายด้วยไพ่ของการแต่งงานและ The Sun มีเกณฑ์มากเลยนะคะ ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะ เปลี่ยนไปแบบที่คุณอาจจะไม่อยากเชื่อเลยล่ะค่ะนะคะ เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้เขาอาจจะคิดทำบางอย่างนะ ในเรื่องของการแต่งงานแล้วก็การที่อยากให้ความสัมพันธ์นี้สมหวังนะคะ ไพ่ใบปิดจบนั้นงามมากๆเลยนะคะ งดงามมากๆ ต้องใช้เวลาค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้ต้องใช้เวลา พลังงานนี้อาจจะต้องมี อี พี ที่สองนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ย เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน แต่ว่าพลังงานที่ มาที่หลังเนี่ย คนที่ซับซ้อนเนี่ย จะมีโอกาสมีสิทธิ์ แล้วก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกนั่นแหละนะคะ ตอนนี้ก็คงจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ดูใจกันไป เพราะว่ามีในเรื่องของการปิดกั้นการบล็อก ไพ่ถึงออกมาบอกได้ไม่สุดว่าความสัมพันธ์นั้นจะดำเนินไปในลักษณะเช่นใดต่อ พูดได้แค่บทสรุปคือการแต่งงานและความสุขที่เกิดขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าในตอนนี้มีพลังงานของฝั่งหนึ่งที่ปิดกั้นบล็อกกันไปพยายาม move on ออกห่างไป แต่พลังงานอีกฝ่ายหนึ่ง พลังงาน masculine น่ะไม่ยอมนะคะ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปนะ ท้ายแล้วเนี่ยนะคะ หากคุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ แล้วคุณจะอยู่กับสถานการณ์ต่อไปได้ยังไงในเมื่อคุณก็เจ็บปวดทุกข์ใจ ก็ขอให้คุณลองถามเสียงหัวใจตัวเองดู ฟังเสียงหัวใจของคุณนะ แด่ผู้หญิงทุกคนค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องสวยเด่นกว่าใคร แต่คุณต้องสง่างามตามแบบฉบับของคุณ และรู้จักถนอมรักษาคุณค่าของตัวเองทั้งกายและใจ คุณไม่จำเป็นต้องรอบรู้หรือเก่งที่สุด แค่คุณใช้ชีวิตอย่างมีค่าและมีประโยชน์แก่ผู้อื่นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มีสติปัญญาพอที่จะแยกแยะ เรียนรู้ที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า แค่คุณสามารถดูแลและรับผิดชอบตัวเองและคนที่คุณรักได้ในระดับที่ควรจะเป็น คุณไม่จำเป็นต้องมีความสุขตลอดเวลา แค่คุณสามารถยอมรับความเป็นไปในโลกใบนี้ และอยู่กับมันอย่างเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องถูกต้องเสมอไป แค่คุณเรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาด แล้วให้อภัยตัวเอง ใครๆก็ทำผิดกันได้ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องอดทนเพื่อรักษาสิ่งใดไว้ หากสิ่งนั้นไม่คุ้มค่ากับเวลาและความสงบสุขในชีวิตคุณ ขอให้คุณเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ คุณไม่เคยแตกหักเกินกว่าจะซ่อม อย่าเสียใจกับอดีตที่ผิดพลาด แต่จงภูมิใจนะคะที่มันสอนให้คุณนั้นฉลาดขึ้น คนบางคนไม่ได้เหมาะที่จะอยู่ในชีวิตคุณค่ะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะไม่ได้เหมาะที่จะอยู่ในชีวิตหรือวงจรเขาเช่นกันนะ ไม่ใช่มีใครผิดหรือใครถูกนะคะในความสัมพันธ์ แต่ทัศนคติและวิถีชีวิตต่างกันเกินไป เราต่างพบกันเพื่อเรียนรู้ก่อนจะจางหายไปตามกาลเวลา บางคนมีหน้าที่เพียงช่วยให้คุณเติบโต แต่ไม่ได้ถูกกำหนดให้อยู่ในชีวิตคุณตลอดไปนะคะ มีแต่สิ่งที่ไม่ได้ครอบครองเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์นะ ให้เวลาเป็นคำตอบนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ พลังงานไพ่คลิปนี้ที่ออกมา ในหัวข้อเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้รักคุณและหวงแหนคุณค่ะ อาจจะดูว่าเขาเห็นแก่ตัวที่พยายามที่จะทำอะไร ให้คุณตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจ แต่คนคนนี้เนี่ยเขารักคุณจริงๆนะคะ เรื่องของอนาคตก็เป็นเรื่องที่จะต้องอัปเดตกันต่อนะคะ ด้วยไพ่ที่เราเปิดออกมาเนี่ยสรุปขยายทุกใบได้สุดเพียงเท่านี้อะนะ เหมือนกับมีอะไรที่จะต้องติดตามตอนต่อไปนะคะนะคะ ชีวิตคนเราก็อาจจะไม่ได้อ่านจบได้ภายในคลิปเดียวของไพ่ทาโร่เนาะ นี่คือสิ่งที่อยากจะสื่อสารกับคุณในตอนนี้และเวลานี้ค่ะนะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ